ข่อยเบิ่งคือมันเป็นวันพฤหัส
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราก็มาตามกระแสเลขดังเดี๋ยวจะสอบถามเลขดังที่คุณแม่แกไปขายในย่าน
ยายเหยียดฝันอะไรคะบอกเลย เออ
จังหวัดเราเนาะ
เออแบบฟันแน่นอน
กระแสเลขดังนี่จะมีตัวไหนบ้างนะคุณแม่ พูดเขาดัง
เลขดังบ่
อืม
เลขดังก็มีเก้าสองห้าแล้วก็
ครับ
ห้าสองแปดแล้วก็
เก้าเก้าสองห้านี้มาจากไหนครับ
บ้านนะลุงค่ะ
บ้านนารุ่งนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวก็ดูวันออก
ก็มีแค่นี้แต่ก็ซื้อตัดเอาค่ะ
อ่าตอนที่ที่ที่หาในแผงนี่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็จะเป็น
หายาก
เก้าสองห้า แล้วก็อะไรนะคุณแม่ แล้วอะไรอีกนะคุณแม่
อะไรนะ
เก้าสองห้าแล้วก็
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
จ้ะ
ห้าสองแปดนี่มาจากไหนครับ
ก็เห็นเขาซื้อกันเขาว่าเลขมาเห็นเขาได้แล้วมาสอง
อ่าแต่ของคุณแม่ยังเหลือนะครับอืม แล้วก็ห้าสองแปดเก้าสองห้าแล้วก็ สามห้า ห้าหก ก็จะมี อะไรนะที่ดังๆมา ปู่เดือนชัยได้ไหมไหมคุณแม่
ไม่ยังไม่ได้จ้ะ
ปู่เดือนชัยยังไม่ได้
จ้ะ
อืม กระแสเลขดัง ก็ขายอยู่ในย่านสีขอเราใช่ไหม
จ้ะ
สุรินทร์เนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็อุดหนุนไปแล้วก็ความฝันเล็กๆน้อยๆก็คือจะเป็น สามห้าหก ใช่ไหม
ค่ะ
กระแสเลขดังละเอียดว่าไง
โอ้ยบ่ท่านได้ว่าอยู่
อ่ะก็ฝันอยู่ไม่ใช่เหรอชัดเจนแล้วว่าเป็นยังไง
ไม่พูดยังไม่พูดยังไม่พูด
อ่ะก็ฝันไม่ใช่บ่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ใช่ไหม
ฝันอยู่แต่เออฝันบ้านยายนุ่นแหละผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ใหม่นะ
เออฝันว่า
ยังจำไม่ได้เลยมันหลงก็สิว่า
ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่บ้านเลขที่แกอะไร
จะไปสิหูเออเลขที่ไอ้ได้อันวังหนึ่งเท่าไหร่
หันมาทางนี้ ตัดให้กันฮะ
เลขที่วังหนึ่งไหม
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืมตอนนั้นแล้วพันเจียวเขา
อืม อ่า
พันลายยางอยู่แต่หลง
อืม
บ่ได้ว่า
ก็เริ่มทยอยหมดแต่คุณคุณแม่เอามาล็อตใหม่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะใครอยู่ในย่านนี้ก็สามารถ
ยังหลงยังบ่ทันได้จำขึ้นได้อยู่นี่
สอบถามแล้วก็
บ่ทันได้เว้า
อันนี้คุณแม่ได้
ศูนย์สี่สองแปด
วันนี้แม่เก๋หยิบอะไร
ศูนย์สี่สองแปดศูนย์หก
อ่าแปดศูนย์หกนั่นไงแม่เก๋
เป็นได้คิวนะว่างั้นเนี่ยได้อัน
ศูนย์สี่สองแปดศูนย์หก
ได้เท่าใด
อืม
ได้ร้อยเท่าใดร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
แม่ หนึ่งเจ็ด
ก็
เขาไปลงห้อยเขาหลอกคนหลายเชื่อ
ก็เกี่ยวกับ นี่อย่าง เออเออกำลังไป
โอ้ไปแก่นี่ออกไปโอ้ไปไทยไปจ้า
เออเออเออ โอเค ก็ในส่วนของหลักกิโลก็ ห้าห้าสาม เลขหลักกิโลจะมีอยู่สองสองหก
มี แปดอะไรวะแปด
แปด แปด
แปดอะไรอ๋อ
เจ็ด มันจะมีแค่ประมาณเนี้ยหลักๆ
เมียพี่เสถียรเห็นอ่ะนะ
หนึ่งโอ้ย
เก้า
เก้าสอง
เก้าสองห้าเหมือนกัน
เก้าเออเก้าสองห้า
สองห้าเก้า
ก็เห็นเก้าสองห้าสองห้าเก้า
สองห้าเก้า สองห้าเก้า
อืมสองห้าเก้าเหมือนกัน
สองห้าเก้า แกไปถึงก็ไปเห็นเลยเด็ก
นะครับ อืม
อือ
นี่ฮะ
แกไปเห็นอยู่ตรงไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้
ข้างบน
บนไอ้จอมปลวกเลย
บนจอมปลวก
อืม
แกเห็นเลขชัดมากเลยนะ
ครับ
เออบางหนึ่งมันเฮาก็เฮาเฮาก็ฝันไว้แห่พวกนี้ไปวัดเนาะนี่เห็นบ่
อืม ในในบนจอมบอก อืม
วัดก็ สองหาเองบ้านเลขที่
อืม
วัดน่ะ
เออ
ก็ยังบ่คิดเอา
บ้านเลขที่วัดเป็นสองหา
เออ
ที่ว่าสองหาที่วัด
เลขที่วัดเห็นบ่เฮาฝันวัดพวกนี้ขี่สามคนน่ะ สามคนไปบางหนึ่ง
เหลือ เหลือใบเดียว
เขาแห่ไปวัดนี่ก็หลงบ่เคยโดน
บ้านบ้าน
อืม
แต่เลขวัด
ในเอาซ่อนอีกแล้ว
บ้านแดง นี่
บ่ฮู้เลยว่าเลขวัดก็
สองหาใบเดียว
นี่ยังเหลืออยู่เลยนี่ยายเย็ดสองห้า
สองห้าใบเดียว แล้วทำไมไม่บอกเขาเนาะเอาใส่ถุงไว้
ไม่ในเม็ดเขาแบ่งมั้ง
แดง
อ๋อ
ยังเหลือตัวไหนเขาแบ่งมาอีก
แบ่งก็ได้
อ้ายมันยังไง
มันสื่อแล้วมันแบ่ง
ไอ้เบิ่ง
สองห้าซื้อเลย
โอ้ใบเดียวเอ้ย
ศูนย์สองห้ายาย
เอาเลย ทำไมไม่แบ่งเนาะนี่เนาะ แบ่งได้ไหมจะเอาสองห้า ตัวนี้น่ะ
เอา
เออ
แบ่งให้หน่อยนะ
บ่ทันได้เอา
เออเอา
ถ้างั้นเอาสองห้ามา
เออ
แบ่งออกเนี้ยเออโอเคเออเผื่อคนไหนจะเอาค่ะเอออย่างนี้แหละ
อืมเออเหมือนเดิมอืมนั่นนะ อ่ะเดี๋ยวดูเลขของคุณแม่กีก่อนวันนี้ก็นี่ครับก็ไปลองดูในส่วนของตัวเลขเราก็สรรหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเคยครับผิดถูกไม่ว่ากันเพราะว่ามันก็เป็นการลงทุนและการเสี่ยง นะครับ ในส่วนของตัวเลขอยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทิ้งท้ายกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจและก็หนึ่งแชร์ให้กับทางแอดมินนะครับนี่คือสโลแกนของผมอยู่แล้วนะครับหลายๆก็ขอบคุณครับ
แต่วันที่เจ็ดง่วงแต่วันที่เจ็ด
ลอตเตอรี่มันหายากเลยไอ้ว่างว่างโต
สาธุสาธุเรามีโชคร่วมกัน มีบุญบารมีร่วมกัน
มือที่ออกก็มาเนี่ยตีมือ
นะครับ สร้างสรรค์
มือมัน
ของตัวเลขในสารของตัวเลขจะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ
แต่ว่าหักมือสิออกมามือขายหมดก่อน หมดก่อนสองมืออะไรสองมือสามมือต้นนี้ติดมาแปดร้อยใบเลย
อืม อืม
หมดก่อน
หมดไปแล้วรอบหนึ่งฮะ
งวดละจะ งวดละสองแสนบอลงทุน
เออเออกำลังไป
โอ้ไปแก่นี่ออกไปโอ้ไปตายเอกสาร
เออเออเออ โอเค ก็ในส่วนของหลักกิโลก็ ห้าห้าสาม เลขหลักกิโลจะมีอยู่สองสองหก
มี แปดอะไรวะแปด
แปด แปด
แปดอะไรอ๋อ
เจ็ด มันจะมีแค่ประมาณเนี้ยหลักๆ
เมียพี่เสถียรเห็นอ่ะนะ
หนึ่งโอ้ย
เก้า
เก้าสอง
เก้าสองห้าเหมือนกัน
เก้าเออเก้าสองห้า
สองห้าเก้า
ก็เห็นเก้าสองห้าสองห้าเก้า
สองห้าเก้า สองห้าเก้า
อืมสองห้าเก้าเหมือนกัน
สองห้าเก้า แกไปถึงก็ไปเห็นเลยเด็ก
นะครับ อืม
อือ
นี่ฮะ
แกไปเห็นอยู่ตรงไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้
ข้างบน
บนไอ้จอมปลวกเลย
มันจอมปลวก
อืม
แกเห็นเลขชัดมากเลยนะ
นี่ค่ะ
ครับ
เออบางหนึ่งมันเฮาก็เฮาเฮาก็ฝันไว้แห่พวกนี้ไปวัดเนาะนี่
อืม ในในบนจอมบอก
อ๋อ
เห็นบ่
อืม
วัดก็ สองหาเองบ้านเลขที่
อืม
วัดน่ะ
เออ
ก็ยังบ่คิดเอา
บ้านเลขที่วัดเป็นสองหา
เลขที่ว่าสองหาที่วัด
เออ เลขที่วัดเห็นบ่เฮาฝันว่าพวกนี้ขี่สามคน สามคนไปบางหนึ่ง
เหลือ เหลือใบเดียว
เขาแห่ไปวัดนี่ก็หลงบ่เคยดูแต่
บ้าน บ้าน
อืม
เลขวัด
ไหนเอาซ่อนอีกแล้ว
บ้านลุงแดงก็ได้ นี่
บ่ฮู้เลยว่าเลขวัดก็
สองหาใบเดียว
นี่ยังเหลืออยู่เลยนี่ยายเย็ดสองห้า
สองห้าใบเดียว แล้วทำไมไม่บอกเขาเนาะเอาใส่ถุงไว้
ไม่ในเม็ดเขาแบ่งมั้ง
เขาแบ่ง
แดงต้อง
อ๋อ
ยังเหลือตัวไหนเขาแบ่งมาอีก
แบ่งก็ได้นี่ว่ะ
อ้ายมันยังไงมึง
มันสื่อแล้วมันแบ่ง
ไอ้เบิ่ง
สองห้าซื้อเลย
โอ้ใบเดียวเอ้
ศูนย์สองห้ายาย
เอาเลย ทำไมไม่แบ่งเนาะนี่เนาะ แบ่งได้ไหมจะเอาสองห้า ตัวนี้น่ะ
เอา
เออ
แบ่งให้หน่อยนะ
บ่ทันได้เอา
เออเอา
ถ้างั้นเอาสองห้ามา
เออ
แบ่งออกเนี้ยเออโอเคเออเผื่อคนอื่นเขาเอาค่ะเอออย่างนี้ล่ะ
อืมเออเหมือนเดิมอืมนั่นนะ อ่ะเดี๋ยวดูเลขของคุณแม่เก๋ก่อนวันนี้ นี่ครับก็ไปลองดูในส่วนของตัวเลขเราก็สรรหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเคยครับผิดถูกไม่ว่ากันเพราะว่ามันก็เป็นการลงทุนและการเสี่ยง นะครับ ในส่วนของตัวเลขอยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทิ้งท้ายกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจและก็หนึ่งแชร์ให้กับทางแอดมินนะครับนี่คือสโลแกนของผมอยู่แล้วนะครับหลายๆก็ขอบคุณครับ
งงแต่วันที่เจ็ดงงแต่วันที่เจ็ด
ลอตเตอรี่มันหายากเลยไอ้ว่างเหมือนว่างโต
สาธุสาธุเรามีโชคร่วมกันมีบุญบารมีร่วมกัน
มือที่ออกก็มาเนี่ยที่นี่
นะครับ สร้างสรรค์
มือมัน
ของตัวเลขในสารของตัวเลขจะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ
แต่ว่าหักมือสิออกมานุขายหมดก่อน หมดก่อนสองมืออะไรสองมือสามมือตอนนี้ติดมาแปดร้อยใบเลย
อืม อืม
หมดก่อน
หมดไปแล้วรอบหนึ่งฮะ
งวดละจัก งวดละสองแสนบอลงทุน เบิ่งข่อยเบิ่งคือมันเป็นวันพฤหัส
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราก็มาตามกระแสเลขดังเดี๋ยวจะสอบถามเลขดังที่
ยายเหยียดฝันอะไรคะบอกเลย
คุณแม่แกไปขายในย่าน
เออ
จังหวัดเราเนาะ
เออแบบพันแน่นอน
กระแสเลขดังนี่จะมีตัวไหนมั่งนะคุณแม่พูดก็ดัง
เลขดังบ่
อืม
เออ
เลขดังก็มีเก้าสองห้าแล้วก็
ครับ
ห้าสองแปดแล้วก็
เก้าเก้าสองห้านี้มาจากไหนครับ
บ้านนะลุงค่ะ
บ้านนารุ่งนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งวันออก
ก็มีแค่นี้แต่ก็ซื้อตัดเอาค่ะ
อ่าตอนที่ที่ที่หาในแผงนี่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็จะเป็น
หายาก
เก้าสองห้า แล้วก็อะไรนะคุณแม่ แล้วอะไรอีกนะคุณแม่
อะไรนะ
เก้าสองห้าแล้วก็
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
จ้ะ
ห้าสองแปดนี่มาจากไหนครับ
ก็เห็นเขาซื้อกันเขาว่าเลขมาเห็นเขาได้แล้วมาสองแปดก็ซื้อ
อ่าแต่ของคุณแม่ยังเหลือนะครับอืม แล้วก็ห้าสองแปดเก้าสองห้าแล้วก็ สามห้า ห้าหก ก็จะมี อะไรนะที่ดังๆมา ปู่เดือนชัยได้ไหมไหมคุณแม่
ไม่ยังไม่ได้จ้ะ
ปู่เดือนชัยยังไม่ได้
จ้ะ
อืม กระแสเลขดัง ก็ขายอยู่ในย่านสีขอเราใช่ไหม
ค่ะ
สุรินทร์เนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็อุดหนุนไปแล้วก็ความฝันเล็กๆน้อยๆก็คือจะเป็น สามห้าหก ใช่ไหม
ค่ะ
กระแสเลขดังละเอียดว่าไง
โอ้ยบ่ท่านเดี๋ยว
ท่านผู้ชมไม่ซื้อ
มันยังไม่ชัดเจนยังไม่พูดยังไม่พูดยังไม่พูด
เออชัดเจนแล้วว่าเป็นยังไง อ่ะก็ฝันไม่ใช่บ่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ใช่ไหม
ฝันอยู่แต่เออฝันบ้านยายนุ่นแหละผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ใหม่นะ
เออฝันว่า
ยังจำไม่ได้เลยมันหลงก็สิว่าแต่
ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่บ้านเลขที่แกอะไร สามห้าใช่ไหม
เออเลขที่ไอ้ได้อันวังหนึ่งเท่าไหร่
สามห้าทับหนึ่ง ตัดให้กันฮะ
เลขที่วังหนึ่งไหม
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืมตอนนั้นแล้วพันเจียวเขา
อืม อ่า
ก็ว่ามันจะออก
พันลายยางอยู่แต่หลง
เลขดังนี่ก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยหมดแต่คุณคุณแม่เอามาล็อตใหม่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะใครอยู่ในย่านนี้ก็สามารถ
ยังหลงยังบ่ทันได้จำขึ้นได้อยู่นี่
สอบถามแล้วก็
บ่ทันได้เว้า
อันนี้คุณแม่ได้
ศูนย์สี่สองแปด
วันนี้แม่เก๋หยิบอะไร
ศูนย์สี่สองแปดศูนย์หก
อ่าแปดศูนย์หก
ได้คิวแม่ว่าไงแม่ได้เท่า
แม่เก๋
ศูนย์สี่สองแปดศูนย์หก
ได้เท่าใด
อืม
ได้ร้อยเท่าใดร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ก็
ไปก็ห้อยเขาแหละคนหลายเด้อ
ก็เกี่ยวกับ นี่อย่าง